ไปต่อกันที่มาตรการสกัดกั้นการทะลักเข้ามาของยาเสพติดบริเวณชายแดนภาคเหนือเพื่อเตรียมพร้อมรับสงกรานต์ที่จะมาถึงนี้ค่ะ พลโทนฤทธิ์ถาวรวงศ์แม่ทัพน้อยที่สามในฐานะผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดสารตั้งต้นและเคมีภัณฑ์ชายแดนภาคเหนือหรือนบยสสามสิบห้าได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของชุดสกัดกั้นยาเสพติดแนวชายแดนจังหวัดเชียงใหม่ที่กองบัญชาการสกัดกั้นที่หนึ่งและสองนบยสสามสิบห้าอำเภอชัยปราการและอำเภอฝางเพื่อติดตามการปฏิบัติงานในการปราบปรามยาเสพติดโดยเฉพาะการตั้งจุดตรวจจุดสกัดการลาดตระเวนในพื้นที่เป้าหมายที่กลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดใช้ในการลำเลียงเพื่อสร้างขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงานให้แก่กำลังพลที่ทำหน้าที่อย่างต่อเนื่องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยในพื้นที่อำเภอชัยปราการและฝางค่ะมีหมู่บ้านเป้าหมายที่ต้องควบคุมเป็นพิเศษทั้งหมด เก้า หมู่บ้านซึ่งมักจะมีกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดเดินเท้าลักลอบลำเลียงยาเสพติดจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาพักไว้ในพื้นที่ก่อนที่จะจ้างให้คนขนลำเลียงด้วยยานพาหนะไปสู่ที่จุดหมายปลายทาง จึงเน้นย้ำให้กำลังพลเข้มงวดกวดขันเพื่อสกัดกั้นการลักลอบขนยาเสพติดเข้าสู่ตัวเมืองชั้นในก่อนช่วงเทศกาลสงกรานต์ให้คอยเพ่งเล็งสุ่มตรวจรถขนส่งพัสดุและผลผลิตทางการเกษตรหลังจากในช่วงที่ผ่านมาพบว่ามีการใช้รถขนพืชผักผลไม้ซุกซ่อนยาเสพติดเข้ามาในพื้นที่เพิ่มมากขึ้น โดยตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมจนถึง ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้สามารถจับกุมยาบ้าได้กว่า เจ็ดสิบ ล้านเม็ดไอซ์ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก กิโลกรัมเฮโรอีน สองร้อยสามสิบ กิโลกรัมและฝิ่นดิบ หนึ่งร้อยหกสิบสาม กิโลกรัมจับกุมผู้ต้องหาได้ แปดร้อยห้าสิบเอ็ด ราย
ท่านผู้ชมฮะ